ข้างแสงนี่คือสวยเลย
ฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็มาเดินอีกแล้ว Barnett Park นะทุกคน <laughs> ทางคนไหนไม่รู้ มีผู้เริ่มเดินทางด้วยมีเด็กน้อย ติดตามเขาได้ที่กรุ๊ปนะคะ
ทำไมพี่
น่าจะเป็นอันนู้นนู่น
เราเดินเข้าทางนี้ใช่ไหม
นี่ ซูมอู้ โอ้เห็นมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ทุกคนคะเมื่อกี้เราไปผิดทางนะ <laughs> อย่าหาทำ10 นาที ไหนคะ ทอล์กสิคะ คุณหนุ่มสุดหล่อ มองหน้าอย่างเดียว สุดสวยล่ะ สุดสวยไม่คุยกับเราเลย <laughs> นี่ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็น ของจริง <laughs> เลือกเดินผิดไว้ใจเราได้ ก็คือดูคลิปแล้วก่อนแล้วจะไม่หลง เดินเร็วมากแก นำไปสิ แต่ว่าเราเห็นถ้ำมาอยู่ตรงนั้นแล้วนะ มันก็ต้องได้แหละ ไม่ได้ก็จะปีนขึ้นไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อ๋อ นี่ไงต้องไปทางซ้ายทางซ้าย เป็นประตูเปิด ตอนนี้ก็1 ชั่วโมง ฮะ ป้ายงงวงนะคะ เมื่อกี้ตอนนี้ก็1 ชั่วโมง ไม่เมื่อกี้ก็1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็1 ชั่วโมง สรุปว่า ตรงไหน1 ชั่วโมงคะ <laughs> ทุกตรงนะคะ
ทำไมมันยาก
ลมแรง
มันทำไมแกะยากอ่ะมันน่าแกะยากจริงนะ
ไหนดูซิ
มันแกะยากไปปะ
โอ้โอ
มันดูแกะยากจัง
ผิดด้านหรือเปล่าคะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาปีนขึ้นเหรอเขาไม่ได้เปิดแน่ๆเลยอ่ะเพราะมันคงเสียเวลาวิ่งเขา
เถิงไปดิ
อ่ะได้
โอเค
อ่ะป้า
ไปนะคะ ไปนะคะ เขาก็ไปทางชัน ชันมาก ชันที่สุด ดูซิมชันแค่ไหน แล้วมันถึงต้นบันไดแล้ว เห็นบันไดแล้วก็ท้อเบาๆแต่เราก็เดินมา ถึงขั้นนี้แล้ว ขึ้นมาถึงแล้วทุกคนสวยมากแผ่นกล้องไปนะคะถ้ำน้อยๆของเรา น้ำมันมืด <laughs> ตอนนี้เป็นขาลงแล้วทางลงสบายมาก แต่ว่ารองเท้าผิดไปหน่อยนะ แล้วก็ คือไม่ได้วิ่งมานานหรือคือปวดน่องเลยจ้าวันนี้ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าลากันแค่นี้บาย ขาเข้า5 นาทียัง
เฮ้ยเดี๋ยวกดนาฬิกาก่อน
เออว่าเราไม่ได้ใส่มา
อ้าว อะไร
ไม่ได้เอาไมโซนมา
ไม่ได้เอาไมโซนมา
เราสองคนอ้าว พูดพร้อมกันแต่ก็พูดพร้อมกันว่าอ้าว
ทุกคนอาจจะงงนะคะเราลืมไมโซนไมโซนก็คือว่าที่ใส่รัดอกรัดแขนรัดอะไรเงี้ยให้แบบว่า แบบจับเวลาการเต้นของหัวใจว่าจะตายหรือยังไม่ใช่
heart rate
<laughs> วัดแคลอรี่
ว่า heart rate แบบไอ้นั่นเลยเหรอ
ใช่
ใช่
แบบวัดจากหน้าอก
ใช่มันมีเดี๋ยวนี้ไม่มีนาฬิกาเลยรุ่นใหม่
ไม่ก็ติดตรงข้อมือติดตรงข้ออะไรนะต้นแขนก็ได้ เหนื่อยแล้วเหรอ
หอบแล้ว
เฮ้ยมัน work อยู่นะ มาเดินตรงนี้ออกกำลังกายได้เลยนะ
work ได้ไหมมาอีกไหม
ได้
ยังไม่ถึงเลยจะมาอีกแล้ว
สบายเลย